สวัสดีครับ อัลติส Hybrid นะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบ นะครับ ภายในสีดำสวยๆแบบนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ผมบอกเลยว่าใครหารถประหยัดน้ำมันสวยๆ ช่วงล่างนิ่มๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้บอกเลยว่าจะช่วงล่าง double wishbone นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วย สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ยี่สิบห้า กิโลลิตรมีนะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะว่า ดีไซน์สวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมรถในงานประวัติศูนย์แบบนี้เลยนะครับ เป็นอัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ขออภัยนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ Hybrid Entry นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด นะ ได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เลยนะครับ ตัวนี้สภาพรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวรถเนี่ยโฉมหน้าโฉมตาแบบนี้นะครับ เป็นโฉมหน้าใหม่โฉม All New นะครับ ไม่ใช่โฉมเดิม นี่โฉมเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือโฉม Minor Change แต่นี่คือโฉม All New นะครับจะผลิตตั้งแต่ปี สิบเก้า ขึ้นมานะครับ ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะครับ แต่คันนี้ได้ปี ยี่สิบ นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเลยและไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยสภาพพร้อมใช้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยสภาพใหม่สภาพเดิมนะครับ แล้วก็มีจุดศูนย์ถ่วง ที เอ็น จี เอ มาให้ครบๆนะครับ ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ สังเกตเลยโลโก้นะครับ ตรง กระจังหน้าจะมีสีฟ้าๆแบบนี้ใส่กับตรงโลโก้นะครับ จะบอกว่านี่คือไฮบริดนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสันสีพันรถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมๆนะครับ ติดฟิล์ม หกสิบ มาแล้วรอบคันนะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างสภาพเดิมๆเลยรถเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรมากเลย เพราะว่าสภาพเดิมสวยอยู่แล้วนะครับ สภาพเดิมสวยอยู่แล้ว สีสันสวยเดิมเงางามนะครับ กันชนด้านหน้าได้เป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงา สีดำเงานะครับ มีเบ้าใส่ไฟตัดหมอกมาให้ครบๆเช่นกันนะครับ <coughs> แม็กได้แม็กอลอยนะครับ แม็กอลอย <coughs> ขอบสิบ แม็กอลอยขอบสิบหกนะครับ ยางสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ยางสภาพใหม่นะครับ ล้อเนี่ยผมบอกเลยว่ายางตรงนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของการอ่าเรียกว่าเพิ่มปรับมาคือแก้เรื่องของการเก็บเสียงนะครับ ที่เวลาขับขี่เร็วเนี่ยมันจะมีเสียงวูดเข้าไปในห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับ แต่ตัวนี้ปรับมาแล้วดีขึ้นนะทำให้การเก็บเสียงดีขึ้นด้วยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ คันนี้ยางขนาด สองศูนย์ห้าทับห้า ขอบ สิบหก นะครับ เหลี่ยมสันคมสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ระยะช่องไฟต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับปรับไฟฟ้านะครับ หูจับนะครับเป็นโครเมียมสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ และที่สำคัญนะผมบอกเลยนะครับ ไฟหน้าใสๆใหม่ๆเงาๆ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime แอล อี ดี มาให้ครบๆนะครับ เรียกว่ารถสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ภาษีพรบนะครับ ต่อให้ครบไม่มีขาดนะครับทะเบียนทะเบียนไม่มีขาดแน่นอนนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ คันนี้นะครับ ออกใหม่เป็นล้านนะครับ วันนี้เหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่งวดละ เก้าพันห้าร้อย บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ สองจุดสามเก้า สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ไปจนถึง ห้าบาท หกบาทได้เลย ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติผ่อนอะไรนะครับ คันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยนะว่าเป็นตัวรถเครื่อง หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัว Entry นะครับ และที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ติดตั้งกล้องหน้ามาให้แล้วครบๆนะครับ นี่กล้องหน้ามีครบๆพร้อมๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนข้างๆก็จะมีในเรื่องของโลโก้ของคำว่าไฮบริดอยู่นะครับนี่ไฮบริดนะครับอ่ะบ่งบอกเลยว่านี่คือรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับยี่สิบห้ากิโลลิตรนะครับเรียกว่าใช้เบนซินได้นะครับไฟฟ้าได้นะครับเรียกว่ามีการชาร์จการไดไปในตัวด้วยนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยดีกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับ ส่วนโครงสร้างรถนะครับดูได้เลยสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขนะครับนี่สีเดิมๆรูดดูเลยนะครับ ผลิตเดือนนะครับสิงหาปียี่สิบนะครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับตะเข็บต่างๆเดิมๆเห็นไหมครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยสภาพสวยพร้อมใช้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับสนใจติดต่อมาเลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับนี่เป็นอาร์คโครงสร้างสภาพสวยสภาพเดิมนะครับถ้าเทียบกันที่ผมเห็นรถเนาะก็คันนี้นะครับมันมีคันนึงนะครับราคาอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับแต่ถ้าที่ดูผมแนะนำคันนี้ดีกว่านะครับ คันนี้น่าจะโอเคกว่านะครับอ่าไม่ใช่อะไรครับคันนั้นติดจองไปแล้วนะครับติดจองไปนะครับติดจองไปแล้วนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับเพราะว่าคันนั้นไม่ทันแล้วนะครับ เม็ดอาร์คเดิมสภาพเดิมสปอตเดิมนะครับอ่า สภาพสวยเหมือนใหม่นะครับสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับคันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ประตูเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับได้เบาะหนังนะครับอ่าเบาะหนังสีดำนะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับคอนโซลเป็นบุนุ่มนะครับเป็นบุนุ่มนะกดเข้าอย่างนี้เลยนะครับอ่า soft touch ดีนะครับจับ test ดีมากนะครับแล้วก็เอกสารนะครับอยู่ครบถูกต้องเลยนะครับเอกสารอยู่ครบถูกต้องสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ป้ายเข้าศูนย์เข้าเช็คระยะยังอยู่ครบนะครับนี่ป้ายเข้าศูนย์เช็คระยะก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมเข้ามาตลอดเลยนะครับหกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วก็แปดหมื่นนะครับมีป้ายแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับเบนซินไฟฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับ <coughs> ไทโอริกนะครับเป็นรถหน่วยงานนะรถหน่วยงานไทโอริกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งหมดดีไซน์สวยโฉมสปอร์ตน่าใช้นะครับน่าใช้นะสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์สปอตก็เดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมๆอ่า สภาพสวยสภาพเดิมนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ฝาถังอยู่ทางด้านซ้ายเติมก็ต้องเป็นตัว ในเรื่องของเบนซินเท่านั้นนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับเซ็นเซอร์ขนาดถอยมีให้พร้อมสัญญาณนับมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเดิมแท้โรงงานนะครับไม่ได้ติดเพิ่มนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเป็นโลโก้ของ โตโยต้าเนาะแล้วก็มีปุ่มเปิดทางขวานะครับ ปุ่มเปิดเป็นไฟฟ้านะครับด้านในนะกว้างขวางสี่ร้อยหกสิบห้าลิตรนะครับ สี่ร้อยหกสิบห้าลิตรนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ในเรื่องของตัวตัวถังโครงสร้างนะเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยนะครับอ่าประแจแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับตัวถังเดิมนะครับยาง Bridgestone นะครับตัวถังซีลต่างๆก็เดิมเช่นกันนะครับ ตัวถังซีลต่างสภาพเดิมนะครับอ่าตัวถังเดิมนะครับ ตะคุงตะเข็บนะครับรอยต่อต่างๆเนี่ยเดิมๆนี่ครับ รอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมเป็น open arch สวยเดิมเงางามนะครับซีลเดิมนะครับไฟท้ายไทยคอยโตะของแท้นะครับหัวน็อตสภาพเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าได้รถสภาพเนี่ยช่วงล่างปรับเปลี่ยนมาใหม่ดีกว่าเดิมนะครับดีกว่ารุ่นก่อนแน่นอนนะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับอัตราการเร่งนะครับการเหยียบ speed ต่างๆอันนี้บอกเลยว่าเหลือๆกินขาดนะครับ ท้ายเดิมสภาพเดิมสีสันผิวพรรณรถนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับไม่ใหญ่พลาดกันนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับซื้อสดได้จ่ายไฟได้นะครับจะดุงจะดาวเท่าไหร่ว่ามาได้เลยนะครับคันนี้ยังโสดยังว่างนะครับรถก็เพิ่งเข้ามานะสภาพยังใหม่กริบนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังแล้วก็มีเป็นรุ่นที่มีแอร์ด้านหลังให้สองจุดแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมสีสันผิวพรรณนะครับสะอาดสะอ้านอ่าคอนโซลตรงนี้พวกประตูก็เป็นหนังอย่างดีนะครับเป็นหนังอย่างดีนะครับสภาพเดิมนะครับนี่โดยตรงไปต่อเดิมนะครับอ่ะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีในเรื่องของตัว Smart Entry มาให้ด้วยนะครับปุ่มตรงนี้สองขีดนะครับก็เรียกว่าแตะล็อกหรือปลดล็อกรถได้นะครับถ้ากุญแจอยู่นอกรถถ้าอยู่ในรถจะไม่สามารถล็อกได้นะครับอ่าเดี๋ยวขอหากุญแจก่อนนะครับกุญแจอยู่ไหนเอ่ยอ่ากุญแจอยู่นี่นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้กุญแจอยู่ใกล้ไหมกดแตะเลยปึ๊บนี่ครับล็อก auto กระจกพับ auto แบบนี้อ่า <coughs> แล้วถ้าปลดนะครับถ้าปลดล็อกปึ๊บ อ่ากระจกก็กาง auto เหมือนกันนะครับกาง auto เหมือนกันแบบนี้นะครับนี่กระจกเดิมนะครับกระจกเดิมนะอ่ากระจกเดิมติดฟิล์มมาแล้วครบๆนะครับเบาะหนังนะครับและคันนี้สำคัญไมล์แค่เจ็ดหมื่นนะครับไมล์แค่เจ็ดหมื่นเท่านั้นเลยนะครับไมล์น้อยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับไมล์น้อยแบบนี้นะครับ มีระบบทั้ง อี วี นะครับ อี วี ได้นะครับไฟฟ้าน้ำมันได้หมดเลยนะครับมีโหมดการขี่ให้นะครับ Eco ได้ Power ได้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับจอตั้งนะครับเป็นจอตั้งนี่จอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบๆนะครับปุ่มเลือกมงเลือกโหมดตรงนี้ได้เลยแล้วบลูทูธก็มีให้ครบเช่นกันนะครับเป็นรุ่นที่มีบลูทูธให้แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่น Minor Change ปีสิบแปดจะไม่มีให้แบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะ ซี ดี ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ Air Auto นะครับ Air Auto มีโหมด อี วี นะครับ อี วี ได้นะครับแล้วก็เลือกโหมดได้ได้ด้วยนะครับ อ่าสภาพเดิมสวยเลยนะครับไฟฟ้าก็ได้น้ำมันก็ได้นะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้แบบนี้ปุ่มเบรกโฮก็มีครบนะครับ แล้วก็ได้ push start มาแล้วอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอพาไปดูด้านหน้าเครื่องหน่อยนะครับขอดับก่อนนะครับประหยัดหน่อยอ่ะ ปึ๊บไปไปดูด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้าเครื่องเป็นยังไงอ่ะไปดูกันนะครับคานหน้าสภาพเดิมไหมนะครับมาดูกัน สภาพฝาเครื่องเปิดมาสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับใสๆใหม่ๆเลยนะหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับซีลเดิมแก้มเดิมนะครับนี่ <coughs> เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตาปั๊มนะครับมกอยู่ครบข้อควรระวังต่างอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับนี่เห็นไหมหัวหัวน็อตเดิมแก้มซ้ายก็เดิมเช่นกันนะครับแก้มซ้ายก็เดิมนะครับอ่าสภาพสวยนะครับตาปั๊มโตโยต้าแสดงว่านี้ฝาเดิมฝาแท้นะครับฝาเดิมฝาแท้นะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับย้ายไปอยู่ด้านในแล้วนะครับนี่อยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับชุดเบรก เอ บี เอส ตัวนี้เป็นพวกตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับตัวแบตอะไรตรงนี้หมดเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะครับมีอยู่แค่คันเดียวตอนนี้ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับตัวนี้เบนซินกึ่งไฟฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าสภาพสวยเดิมแบบนี้ใครอยากได้ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด รับประกันว่าสวยตรงปกแน่นอนนะรีบทักรีบโทรหาเป้นะครับเพราะว่าสภาพแบบนี้รถสวยแบบนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเราขายเดือนหนึ่งนะประมาณเจ็ดสิบคันนะครับเฉพาะ อัลติสอย่างเดียวไม่รวมแบรนด์อื่นๆนะครับจะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งห้าที่นั่งนะครับ บอกเลยว่าเดือนหนึ่งขายสองร้อยคันนะครับคันนี้มาไวไปไวนะครับดังนั้นรีบทักรีบโทรเลยไม่งั้นพลาดแน่นอนครับมีโปรให้ด้วยนะครับมีโปรให้ด้วยอย่าพลาดเด็ดขาดก่อนปีใหม่หารถไปใช้กันคุ้มๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดครับสนใจคันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ อัลติสสวยๆ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry แบบนี้นะครับรถไฟฟ้ากึ่งน้ำมันสองระบบแบบนี้หายากปียี่สิบเบาะหนังสีดำนะครับมีเซ็นเซอร์ขนาดถอยให้ครบๆนะครับติดต่อมาได้เลยรถแต่งงานจากไทยโอริกนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ